ชีวิตคนเราเกิดมา ย่อมจะมีการเปลี่ยนแปลง คงไม่มีใครที่จะแข็งแรง อยู่ได้ทุกเวลา หากว่าคุณคือหนึ่งคน ที่จำเป็นจะต้องใช้ยา สอบถามที่เราดีกว่า แล้วคุณจะปลอดภัยเรื่องยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณทุกขั้นตอน ขอเพียงแค่คุณถามมา
สวัสดีครับทุกท่านครับ วันนี้ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่วันที่ดีๆ เวลาที่ดีๆ เวลาที่วิชาชีพเภสัชกรรมของเราอายุครบ หนึ่งร้อย ปีพอดีนะครับ
รู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณ
ถึงแม้ว่าเวลาจะผ่านมายาวนานตั้ง หนึ่งร้อย ปี แต่เราก็ไม่เคยที่จะเหน็ดเหนื่อย เราไม่เคยที่จะท้อถอย เพื่อเฝ้ารอคอยแลกกับรอยยิ้มของประชาชนของเรา และวันนี้เราจะลองไปฟังเสียงสะท้อน หนึ่งร้อย ความคิดเห็น หนึ่งล้านดวงใจ เพื่อพัฒนางานเภสัชกรรมไทยสู่อาเซียนกัน เดี๋ยวตามผมไปเลยนะครับ
รู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณทุกขั้นตอน ขอเพียงแค่คุณถามมา ให้รู้เราอยู่ ตรงนั้นโรงพยาบาลและร้านยา
หนึ่งร้อยปี ของศาสตร์เภสัชกรรม ก็คงนึกถึงเรื่องของ การเข้าถึงมั้งครับ การเข้าถึง คือ เอ่อณวันที่เภสัชกรรมถึงร้อยปีอยากให้ ศาสตร์นี้เป็นที่เข้าใจของคนทั่วไปเป็นสิ่งที่อยู่ในชีวิตประจำวันและเข้าถึงได้ง่าย ไม่ได้เป็นเรื่องของ กลุ่มคนที่อยู่ในวิชาชีพเภสัชกรรมอย่างเดียว แต่คิดว่าในเรื่องของเภสัชกรรมทุกคนควรจะ เข้าใจ นะแล้วก็มีส่วนร่วมเพราะมันถือว่าเป็นสิ่งที่ เราต้องต้องอยู่กับมัน ในอนาคต คงจะมองถึงเรื่องการเข้าถึง นะการเข้าถึง เรื่องขององค์ความรู้เรื่องของ บุคลากรต่างๆที่จะต้อง ร่วมกับร่วมกับชุมชนแล้วก็ร่วมกับ ประชาชนให้มาก
อยากให้ เภสัชกรนะครับ ได้ได้ได้ออกมาจาก มาจากเมืองบ้าง มาสู่ การทำงานในท้องถิ่นเพราะว่ายังมี ประชาชนอีกอีกอีกเยอะพอสมควรที่เขาไม่รู้ว่า ไม่ว่าจะในท้องถิ่นหรือว่าในเมืองในชุมชนเมืองหรืออะไรก็ตามเนี่ยผมว่ายังมีหลายคนที่เขาไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเนี่ย เภสัชเนี่ย นอกจากที่อยู่ในห้องจ่ายยาแล้วหรือว่าเปิดเคนเปิดร้านขายยาแล้วเนี่ยเขาทำอะไรอีกที่ที่ ที่แสดงให้คนในสังคมได้เห็นนะครับว่าหน้าที่หลักจริงๆแล้ว มันมีอะไรนอก
อยากให้เภสัชกรอะเจ้าไปให้คำปรึกษาในการใช้ยาแก่หมู่วัยรุ่นนะเจ้าเกี่ยวกับยาลดความอ้วนว่าใช้จะใดกินจะใดแล้วมีผลลัพธ์จะใดเจ้าว่ามีผลเสีย
อยากให้เภสัชกรไปช่วยอบรมเกี่ยวกับเรื่องเพศศึกษา
ชุมชนนี้จะมีคนมาเดินเร่ขายยาโบราณ แล้วบางเตือนี่คือคนเฒ่าคนแก่เขามาซื้อซื้อยาก็เอาไปกินกันโดยโดยหู้ หู้เท่าบ่ถึงการนะครับว่ายาตัวเนี้ยมีปัญหาอย่างของกอหรือว่าเป็นยาที่ได้รับอย.อย่างกอครับก็อยากจะให้ตังเภสัชกรนะฮะได้มาตรวจสอบดูแลตัง
อยากให้เภสัชเขามาแนะนำคนแก่ในหมู่บ้านเพราะว่าแกซื้อยานะหูเท่าบ่ถึงการเขามาแนะนำซื้อเม็ดหนึ่งร้อยสองร้อยความอยากหาย
อยากคือเภสัชมาคือคำแนะนำเจ้าบ้าน
เดือนละครั้ง
เดือนละครั้งบ่อยากคือซื้อยาเลย เพราะว่าแม่ค้ายาเลนี่จ้างมาบังคับคนเฒ่า
มีรถเลขายยามาอย่างเงี้ยคนเฒ่าอยู่บ้านเพิ่นบ่ฮู้เนาะว่ามีความมูลความจริงบ่จริงที่เขียนในกระดาษนี่เจ้า ว่ามันจะมีแต่ปะแต่แต่ว่าตัวยาอะหยังอะหยังอยู่ในขวดยาน่ะมันจะมีบ่มีนะเจ้าคนเฒ่ามันชอบไปซื้อกิน
ช่วยดูแลการทางวิทยุชุมชนน่ะโฆษณาเกินจริงเยอะเลยแล้วชาวบ้านก็หลงเชื่อกันเยอะ โดยเฉพาะน้ำสกัดอะไรเนี่ยฟังบ่อยเลยผมเปิดอยู่กลางนาเนี่ยฟังเน้นเน้นเน้นเดี๋ยวโฆษณา ทำให้อยากจะให้เภสัชเข้ามา
คืออยากให้เภสัชนะให้ความรู้เกี่ยวกับชาวบ้านเช่นการกินยาก่อนอาหารหลังอาหารเนี่ยเห็นตามพวกชาวบ้านชาวบ้านทั่วไปเขาจะไม่ค่อยมีความรู้อะค่ะเช่นแบบไม่ได้ให้ความสนใจกินกินผิดก็ เออไม่สนใจอาจจะเป็นก่อนอาหารก็ไปกินหลังอาหารเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็อยากให้เภสัชให้ความรู้เกี่ยวกับตรงนี้ด้วยค่ะ
อ๋อค่ะ
ค่ะส่วนนะคะคืออยากให้เภสัชให้ข้อมูลเกี่ยวกับยาที่ถูกต้องแก่ชาวบ้านนะคะแก่คน
ร้อยปีเภสัชกรเภสัชกรรมไทยนะคะก็อยากให้เภสัชกร ช่วย มีงานวิจัยปรับปรุงตำรับ
ขอให้เภสัชกรทุกคน ไม่ควรแขวนป้ายเพื่อสร้างความเชื่อมั่นให้
จะให้เภสัชกรอยู่ร้านยา แล้วก็เวลาเราไปซื้อยาเนี่ยให้เขาเขียน ตรงหน้าซองว่าเป็นยาอะไรกินตอนไหน แล้วก็เภสัชชื่ออะไรแต่ซึ่งที่เราไปอ่ะ มันไม่ใช่เภสัชกรที่อยู่ร้านจะเป็นคนแก่หรือไม่งั้นก็เป็น ลูกจ้าง
ครบรอบร้อยปีเภสัชกรรมไทยนะครับ สิ่งที่อยากจะให้เภสัชกรทำก็คือ เวลา คุณหมอยาแนะนำคนไข้ อยากให้พูดภาษาชาวบ้าน หรือที่ง่ายๆ คือภาษาคนเขาคุยกันนะครับ ไม่ใช่ พูดชื่อโรคมาที่เป็นภาษาอังกฤษแล้วชาวบ้านไม่เข้าใจ
ให้คุณหมอนี่ล่ะ ออกมา ออกมาเดือนหนึ่งเทื่อหนึ่งก็จังก็แล้วแต่คุณหมอสิสะดวกให้มาตรวจสอบยาแล้วก็แนะนำให้ไทบ้านรู้จัก ว่าคุณของยาแต่ละชนิดแต่ละอย่างมันมีสารอีหยังแน่ แล้วเราควรกินบ่หรือบ่ควรผู้เฒ่าผู้ห่างเทียผู้กำลังอ่อนก็นอกก็มี ก็เลยอยากให้คุณหมอมาจังซี่ล่ะค่ะ
อยากรู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณทุกขั้นตอนขอเพียงแค่คุณถามมา ให้รู้เราอยู่ ตรงนั้นโรงพยาบาลและร้านยา ปรึกษาเราได้อยู่ทุกเวลา เราหมอยาจะอยู่ในหัวใจให้เราเป็นส่วนหนึ่งของคุณ รักตัวเองจะได้ไหม มันดูแลร่างกายให้ดี ชีวิตจะได้ไม่มี เรื่องที่ต้องใช้ยา แน่นอนว่าท ทุกคนคงต้องการ อยู่บนโลกไปนานแสนนาน การใช้ยาคือสิ่งสำคัญ มาหาเราได้ทุกวัน มาถามเราได้ทุกวัน ให้เราได้เดินไปด้วยกัน อยากรู้เรื่องยา ถามหาเภสัชกร จะบอกกับคุณทุกขั้นตอน ขอเพียงแค่คุณถามมา ให้รู้เราอยู่ตรงนั้นโรงพยาบาลและร้านยา ปรึกษาเราได้อยู่ทุกเวลา
สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มาอย่าง ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน
งานทั้งหมดไม่สามารถทำคนเดียวได้ เรามีเพื่อนพ้องน้องพี่มีกัลยาณมิตรมีศิษย์มีรุ่นพี่ช่วยเหลืออยู่ตลอดเวลาอันนี้ก็ต้องขอบคุณไปถึงคนที่ไม่ได้นั่งอยู่ในที่นี้ด้วยที่ให้ความช่วยเหลือ เหตุทั้งหมดที่ตั้งใจทำ เมื่อเราตั้งใจรับราชการเป็นครูนั่นถือว่าเต็มเป็นครู เป็นครูเราก็ต้องสร้างศิษย์ ให้ดียิ่งกว่าตัวครู นะคะ เราอยากให้ลูกศิษย์ของเราที่จบมาทุกคนเนี่ย เขาเป็นคนดี ของแผ่นดินสยาม ของแผ่นดินสยามทุกคนนะคะ ทำสัมมาชีพ ไม่เอารัดเอาเปรียบคนอื่นและไม่ให้คนอื่นเอาเปรียบ มีเหลือต้องแบ่งปัน เราไม่ได้สนใจการค้าขายที่ในเชิงธุรกิจเยอะแต่เราเชื่อว่าต้องมีการแลกเปลี่ยนกันนะขอให้ทุกคนมีกำลังใจ ยังคิดว่าเราจะไม่มีวันแพ้อะไรเลยถ้าเราชนะตัวเอง ชนะตัวเองนะคะ อาจจะมีเวลาที่เราอ่อนล้าท้อถอยยังคิดว่าอยากให้กำลังใจ ทุกคน ทุกท่านที่นั่งอยู่ที่นี้ที่นี่มีภาคประชาชนตัวเล็กตัวน้อยเมื่อกี้ได้ยินเสียงเขาคุยเล็กๆนะคะเพราะว่า ในเบื้องหน้าที่มีความสำเร็จทุกอย่างมีเบื้องหลัง นะคะ ทั้งสิบท่านนะเขาเป็นเบื้องหน้า ครูสำลีนี่เป็นทัพหลังเรามีทัพหน้าเรามีทัพหลวงแล้วเรามีทัพหลังการขับเคลื่อนการเปลี่ยนแปลงสังคมต้องมีจังหวะก้าวเฉียดเช่นนี้ เราก็คงต้องช่วยกันร่วมกันเดินและอยากให้ กัลยาณมิตรที่นี่ทุกท่าน มีโอกาส ที่จะด้วย ช่วยกันทำสิ่งดีๆให้กับสังคมไทยเราสามารถเปลี่ยนแปลงสังคมไทยของเราไปสู่ สังคมที่ดีกว่าเพื่อเพื่อนพ้องน้องพี่ทุกคนได้ขอขอบพระคุณทุกท่านนะคะ
สีขาว หนุ่มสาวจะไฟ แน่วแน่แก้ไข จุดไฟศรัทธา เรียนรู้ต่อสู้มายา ก้าวไปข้างหน้า เข้าหามวลชน ชีวิต อุทิศยอมตน ฝ่าความสับสน เพื่อผลประชา